รู้หรือไม่ว่าเสือชนิดไหนใกล้สูญพันธุ์ในประเทศไทย ในอีกไม่กี่วินาทีต่อจากนี้คุณจะได้รู้คำตอบ เสือโคร่งชนิดนี้คือเสือโคร่งอินโดจีน เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ถูกจัดว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เสือชนิดนี้พบได้ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากสถานการณ์ปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ตัวในธรรมชาติ ปัจจัยหลักที่ทำให้ใกล้สูญพันธุ์คือการล่าสัตว์ และการสูญเสียพื้นที่ป่า องค์กรต่างๆกำลังพยายามอนุรักษ์ และเพิ่มประชากรเสือโคร่งอินโดจีน ความร่วมมือระหว่างประเทศและชุมชนท้องถิ่นเป็นสิ่งสำคัญต่อการอนุรักษ์ ความรู้และการให้ความสำคัญต่อสัตว์ป่าเป็นก้าวแรกที่จะช่วยเหลือ ถ้าคุณยังไม่เคยเห็นเสือโคร่งอินโดจีนในธรรมชาติอย่าลืมติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการอนุรักษ์ การช่วยเสือโคร่งอินโดจีนครั้งนี้ต้องการการมีส่วนร่วมของทุกคน กดไลค์และติดตาม